ลูกค้า วี ไอ พี สุดๆ ถึงขั้นเอาของไปให้เลือกที่รถเลยค่ะ เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
เอาตัวนี้บอกมากที่บอกตัวนี้ผมเลือกเองได้นี่
มันมันธรรมดา
สวยดูตัวนี้
อ่าเดี๋ยวอ่าเห็นไหมล่ะ
พี่ก้อยเก่ง เก่งมากเลยอ่ะ
เอาก็บอกแล้วคุณรัชนี
เฮ้ย สมกับเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆเลยนะ แม่ลูกคู่นี้เขาเทสเดียวกันเลย
ก็บอกแล้วอ่าเดี๋ยวจะไปเอาแบบนี้สีขาวมาให้
ไงตา ได้ทำบุญแล้วเป็นไง
สบายใจดี
แม่ล่ะ
ก็สบายอยู่
<laughs> เคยเห็นไหมครับประเพณี
ปรารถนาให้ลูกเต้าของพ่อจงอยู่ดีมีสุขทุกคน
ไม่ค่อยเห็น
วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดบางบัว ก็ดีแล้วเนี่ยจะชวนรัชนีกำภูมาเล่นสักวันหนึ่งเนี่ย
ว้า
เออ
จะมาเล่นคอนเสิร์ตเลยเหรอตา
เออ เล่นคอนเสิร์ตสักวัน
เอาไหมจัดไหมจัดไปไหม
ก็ออกพรรษานี่ไง จะมาไหมล่ะ
อ่าผู้จัดการวงว่าไงคะผู้จัดการวงคะ
เขาจะชิพามา
แล้วแต่สิภาพมา
โอ้ยไปหาซื้อเสื้อสวยๆมาใส่คือเขาก่อน
อ่ะซื้อเสื้ออีกแล้วเหรอ
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อสวยๆอีกแล
เสื้อเสียลายดอ้กไม้
ว
ซื้อเสื้อสวยๆแบบ
คือเมื่อกี้ เห็นคนเพชรบุรีเขาใส่เสื้อลายดอก
เขาใส่แบบนะ
ใช่ไหมแม่กับผ้าถุงลายดอกแล้วพระคุณยายอยากได้ค่ะ
จ้า
จัดไปไหมแม่ไปเลยไหม
ลายดอกแบบไหน
ที่เป็นลายดอกลูกไม้ฉลุใช่ไหมแม่
จ้า
เออลายดอกไม้
ลูกไม้ลายลูกไม้เขาเรียก
สีขาวเหรอแม่
สีอะไรก็ได้
เออสีขาว
สีอะไรก็ได้สีชมพูก็ได้สีอะไรก็ได้หมดเลย
สี
ใส่กับผ้าถุงมันจะได้ไม่ร้อนเนาะ
อ่า
จ้า
ใช่มันเป็นเมืองเขาเมืองร้อนไง
ไอ้อย่างนี้มันก็แบบ
อันนี้อันนี้หนาอันนี้ผ้าฝ้าย
มันจะร้อนไปหน่อยนะ
ผ้าฝ้ายเหมาะกับหน้าหนาว
สีผ้าไฟมันหลอดเมี่ยงลอยเอ็ด
อ่าเอาละสิ เอาละสิงานงอกแล้วค่ะ
ไปซื้อไปไหนล่ะ
ไปซื้อตรงไหนล่ะก็ไปตลาดไปห้างก็ได้แม่ได้หมดเลย
ห้างมีเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย
ห้างพวกนี้
ที่ห้างอาจจะไม่มีนะแต่อาจจะเป็นตลาดเพชรบุรีค่ะแม่
ห้างไม่มีมันต้องไปตลาดนู่น
ตลาดเพชรบุรีเลยเขายัง
ใช่
ต้องไปในตลาด
คอยมี
ในตลาดมีค่ะมีเยอะด้วยแม่
นู่นแหละ
จ้า
ก็งบประมาณก็ไม่เกินพันหนึ่งค่ะต่อตัว
อืม
<laughs> ถ้าเกินเราก็ไม่เอา
เฮ้ยไม่ถึง ไม่แพงนะ
เอ้ยแล้วแต่ลูกไม้พวกลูกไม้แพงนะ
เหรอ
ประมาณห้าร้อยนี่แหละ
อืม เออ ตาจะซื้อให้บ่
ซื้อให้ก็ได้
นี่เรามีเจ้ามือแล้วค่ะ
<laughs>
เจ้าภาพเหรออย่าเรียกเจ้ามือ
<laughs> แม่จะเดินได้ไหมวะ มีเสื้อลูกไม้ใส่กับผ้าถุงไหมคะ
นี่ไง
เขาอยากได้แบบลูกไม้ที่
นี่ไง
ที่บางๆอ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะคะต้องเอาไปให้ดูที่รถนะคะ เดินไม่ไหวหรอกยาย เป็นไงคะคุณยายรักสวยรักงาม
แม่ต้องได้เลยเหรอ
แม่ผมรักสวยรักงามครับ
ทนแดดทนฝนสีนี้ทนทานจังฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจ
แบบนี้เอาไหมแบบนี้ได้ไหม สีฟ้านี่แหละ เขาจะใส่กับผ้าสิ้นนะ
นี่เนี่ยเนี่ยใส่กับผ้าสิ้นสวยสีขาว อันนี้เปิดกระปิดกระดุมได้ด้วย
ดูทุกวันจำได้เลย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ไม่เอาแม่เขาไม่ใส่หรอกมันดูสูงอายุ ให้เขาใส่แล้วเป็นสาวลงมาหน่อยดี เนี่ยชอบแน่นอนแบบเมื่อกี้อะมีป้าๆเขาใส่อยู่ในวัดอ่ะ อันนี้สวยค่ะ
รัชนีชอบแบบนั้นเหรอ
คุณยายทองนาคไม่ใส่แน่นอนค่ะ
นี่เนี่ย
และไม่อยู่
ฮะ
เขาบอกว่าแก่ปะ
แก่ไป
เขาบอกแก่เหรอ พี่ว่าแก่ไหมอย่างเงี้ย
แก่ค่ะมันดูวินเทจมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมมันไม่ทันสมัย มันต้องทันสมัยไม่ได้นะมันวินเทจมันมันมันย้อนเยาว์วัยวัยไปเยอะ
แต่พี่ว่ามันสวยตรงเนี้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไปสองตัวแล้ว
ไม่ไม่ไม่
พี่พี่ เดี๋ยวพี่ซื้อตัวหนึ่ง
ถ้าเขาไม่ใส่มันก็จะเสียหาย
ไม่เป็นไร แต่พี่ว่าเขาจะต้องชอบตัวนี้คุณชอบตัวไหนอะ
ชอบสีฟ้า
ลองเดากันมาคนละตัวมา
อันนี้อกเท่าไหร่คะพี่
สี่สี่สิบหก
สี่หกเอางี้ไหมหนูวิ่งไปให้เขาเลือกได้ไหม
เออ
ได้สบาย
เขาอยู่ในรถเนี่ย
เอาไปเลย
จะได้ไหมอะ
เดี๋ยวงั้นงั้นงั้น
แม่เอาให้แม่ชี้เอาเลยเอาตัวไหน
งั้นเอา
ดูให้ดีก็แล้วกัน แต่สีผิวฉันขอรับประกันว่า
วิเขาน่ารักมากเลยค่ะให้ไปให้คุณยายดูที่รถก่อนนะคะคือคุณยายมาไม่ไหว
ครับ
มันเดินยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัวนะคะ
หกตัวนะ
อ่า
ดูครับเราต้องเอาไปให้เลือกก่อนนะฮะ
โอ้ย
ไม่เรา
ลูกค้า วี ไอ พี สุดๆถึงขั้นเอาของไปให้เลือกที่รถเลยค่ะคิดดูแล้วกันนะคะลูกค้า วี ไอ พี ไหมคะ เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
อ่า
กำภูเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหม
เออให้เขาชอบให้เขาชอบ
ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย
โอ้ยละพี่ชายเอ้ยโอ้ยละพี่ชายเอ้ยไปเป็นเคยทางบ้านอีสานคำแม่นจำเจ้าเมืองเอลเอทินอีน้องน้องนี่พุ่นอยู่บักไกลสนใจบ่น้อยพี่สนใจบ่น้อยพี่สาวแดนน้องฮีบ่มี
ทำทำทำคุณแม่ อ่าคุณแม่ดู ให้เลือกเอา
เอาหมดนี้ไหม
เจ้าของร้านให้มาเลือก
เอาหมดนี่เลยไหม เอาชอบไหมอันนี้ชอบไหมเอาทีละโตทีละโต
เอาขึ้นไป
อันนี้มักบอ
ตามาเล็งมาสีสีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่ดูทีละตัวอ่า เอาเจ้าบ่ได้ใส่เจ้าคือเบิงให้เพิ่นที่ใส่เขาเบิงแหม
โอ้ของมักแกกับมัก
่ เอาติ
อ่ะแม่แม่เอาสีฟ้าแม่จับไปเลยแม่ถือไป
เอาตัวที่สอง อ่าตัวที่สาม
สีขาวไม่มีเหรอ
ข้างหน้านี่อยู่นี่
เนี่ย สีขาวมีแบบเอาเลือกแบบก่อนก็ได้ค่ะเอาสีขาวมี
อ่า ก่อน
เอาแบบตัวดำเนี่ยเอาสีขาว
ไม่มีมีแต่สีดำแต่ถ้ามีเอาสีขาวใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวไปหาดูก่อน คุณนะพ่อใหญ่แหวงไป้เอาตัวนี้ผมมักที่ผมตัวนี้ผมเลือกเองได้นี่
โอ
นั่นนั่น
ตัวนี้ตัวนี้เล่าว่าเอา
อะ
ตัวนี้ว่าเอา
เป็นยังไงบ่เอา
แม่บอกสวยนะ
มันมันธรรมดา
เอาแม่ชอบเว้ย
นี่เอาแบบนี้
อ๋อเอาแบบมีมีระบายนี่นะ
อืม
เอาแล้วแบบนี้แบบนี้
มันทำไมสีดำเกี่ยวอยู่ตรงนี้
บ่บ่เอาให้ไปเปลี่ยนเอาสีขาว
สีขาวเอาแบบดำ
เอาแบบนี้แบบนี้อ่ะ
ตัวมหาเบียดนะสวยตัวมหาเบียดนะสวย
อืม อืม อันนี้
อ่าเดี๋ยวอ่าเห็นไหมล่ะ
พี่ก้อยเก่งเก่งมากเลยอ่ะ
เอาก็บอกแล้วคุณรัชนี
เฮ้ย สมกับเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆเลยนะแม่ลูกคู่นี้เขาเทสเดียวกันเลยอะ
ก็บอกแล้วอ่าเดี๋ยวจะไปเอาแบบนี้สีขาวมาให้อีกตัวหนึ่งนะ
ใส่ได้ไหมล่ะคุณหลัด
อืมมันไม่เข้าท่า
เป็นไร
โอ้ย
มันดูแก่เลยแม่
แกจะ
เอ้า
แต่แม่เขาชอบให้เขาใส่เถอะ
คนแก่ตัว
ไม่ไม่แพงหรอกพ่อ
แต่ผมว่ามันสวยดีนะน่ะ
อ่ะได้ได้ใส่ได้อยู่แม่ใส่ได้อยู่
มันน่ารักดีมันวินเทจ
ตัวเท่าไรคุณหลัด
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ไม่แพงแม่ไม่แพง
เอามาแล้วก็จะไปหาสีขาวเบอร์นี้ให้นะ
เออเออเนี่ยสีขาว
เอาตัวนั้นไว้ตัวหนึ่งนะ
แล้วอันตอนนี้แบบนี้แม่ไม่เอาเลยใช่ไหม
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
หนู
รัชเนผมบอกแล้วคุณเนี่ย
เออว่ะ
คุณนี่มัน
เราเลือกให้เขาเขาไม่ชอบเลยอ่ะ
เออ
เออเอาจะซื้อมาแม่ก็ไม่เอาอ่ะเนาะ
เจ้าก็สร้างว่าเนาะแม่รัชนีแม่รัชนี
เอ อ เออเราก็แบบเออเออต่อไปอย่าไปซื้อเสื้อให้แม่แล้วนะ
เออ
เนี่ยอยากได้เลยให้เงินไปซื้อเลย
เอ้ยซื้อได้ซื้อได้ออกเงินเดี๋ยวผมดูแบบให้
พ่อลูกชายเขาแม่นมากเลยเขาบอกแม่ต้องเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้จริงๆ
โอ้ยแกก็บ่มักหรอกนี่แกว่าลูกชายเรียกให้แกก็เลยเอา
แม่ตอนแรกแกยังไม่รู้นะ
เออบ่มัก
ที่ใส่ มันใส่ได้ไหมใส่ได้อยู่หรอวะ
ใส่ได้แม่ใส่ได้
ได้ได้แม่
จะมักจังไหนเนี่ยตั้งแต่พอก็ยังบ่เบิ่งพ่อตาเนี่ย
ใช่ไหมอ่าเห็นไหม
เออ
พ่อกับเขา
เรามี
ไม่ไม่แม่ไม่
อ่ะเทสเดียวกัน
กระเป๋าอยู่นี่อีก
แม่ไม่ต้องฝืนนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ใหม่
ไม่เอาคือไม่ชอบไม่เอา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยน
มีกระเป๋านี่สอง
นะ
สวัสดีครับ
ลูกอีกโอ้โห
สวัสดีค่ะ
กำลัง
สวัสดีค่ะ
กำลังให้แม่เขาเลือกเสื้อ
อ้าวพี่ก็มาทักทายสวัสดีค่ะ
โอ้ อ่ะมามามาต้องมาทักทายเพราะว่า
ครับ
แม่
ดูทุกวัน
โอ้ขอบคุณค่
โอ้
อยู่ตรงไหนฮะอยู่ร้านนี้ป่ะครับ
ะ
และแล้วก็เออใช่พี่สาวยิ่งดูทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
เลย
ครับผม
เมื่อวานเขาบอก
ครับ
รู้เปล่า
เออ
มานี่นี่ไปกรุงเทพเพิ่งกลับมาไป
เอาไปทำ
โอ
ผ่า
อะไรอ่ะ
้
ผ่าตัดเข่า
เอาผ่าตัดเข่าเหรอ
อ้าวยังวัยรุ่นอยู่เลยมิ
เพราะว่า อะไรเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อืม
<laughs> โอ้
คุณ
ให้ลูกชายถ่ายให้ครับ
วันนั้นอู้ตัวจริงหล่อมาก
มา
โอ้ร้อนหน่อยนะ
เนี่ ย
มาคุณแม่มายืนตรงนี้
คะค่ะ
เอามาโอ้คุณพ่อคุณพ่ออะไรนะไปถอน
คุณแม่อยู่กลาง คุณพ่อ
คุณพ่อแหวง
ฟัน
เอ่อพ่อแสวง
ไปถอน
คุณ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะให้เขาลงเดินไปเลือกก็ลำบาก
มาหนึ่งสอง
จะไปเลือกอะไรคะ
เลือกเสื้อ
หนึ่งสองส
สวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้โหน่ารักจังเลยนะคะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ยินเสียงจำได้เลย
โอเคตกลงเอาไหมถ้าไม่เอาจะเอาไปเปลี่ยนใหม่
เอา
เอาเนาะ
จ้ะ
เอาไว้ตัวหนึ่งโอเคอุดหนุนพี่เขา
อ่า โอเค
ไปเอาออกทางนู้นทางนี้ออกยาก
เอาละเดี๋ยวเราเอาไปคืนแล้วก็ไปจ่ายตังค์นะคะตัวที่คุณแม่เลือกตัวเดียวกันพี่กำภูเลย
คุณรัชนีนะคุณนะ
อ่ะยอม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 
เออ
ยอมต้องยอมเขานะเรื่องรสนิยมเนี่ยนะ
เออ
มันไม่เหมือนกันจริงๆนะแล้วก็มุมมองของการแต่งตัวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ร้านพี่เขาร้านไหนวะเนี่ย
อ่าโน่น อ่ามาดูนะคะ สรุปว่า
คุณพี่จ๋าอา
คุณแม่เลือกตัวเดียวที่พี่เขาพี่กำภูเลือกเลย
ตอนนี้อันนี้มีสีขาวไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่น่าเชื่อ สีอื่นล่ะคะที่ไม่ใช่ดำ อันนี้อันนี้ก็น่ารักดีแต่แม่จะใส่ไม่ได้นะเล็กค่อนข้างเล็ก
อันนี้มันจะเหมือนกันคล้ายๆส่งมากินนี่แหละ
ก็นั่นแหละ โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณยายทองนาค อ้าวคุณตาแหวง หนีคุณยายลงมาแล้วแม่อยู่ใครอะคะ
อยู่คนเดียวครับ
อ้าว
จะมาซื้อเสื้อสักตัวก่อน
<laughs> นี่ ทน
เสื้อเสื้อผู้ชายมีไหม
อดใจไม่ไหว อ๋อจะลงมาซื้อเสื้อตัวเอง
เสื้อผู้ชายมีไหม
ร้านนี้ไม่มีนี่พ่อเสื้อผู้ชายอ่ะมีแต่เสื้อผู้หญิง หนีคุณยายลงมาจากรถ จะเอาไม่มีไม่มีเสื้อผู้ชาย
แล้วเอาเอาอย่างเนี่ย
อ่าเอาอีกตัวหนึ่งไปตัวนี้เขาไม่เอาอ่ะพ่อแม่เขาไม่เห็นหืออืออะไรเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นี่เอาไปหรือยัง
ยังเขาเขาไม่เห็นชอบเขาบอกเขาไม่อือไม่
ก็ไม่เห็นนะเด็ก
เห็นค่ะ
นี่ตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะ
ไม่ได้เอาไปอ่ะ เขาไม่หือไม่อืออ่ะ แต่หนูว่าแขนยาวแม่เขาจะไม่ใส่ อันนี้แม่ใช้มาหรือพ่อลงมาเอง
พ่อขอขอลงมา
พ่อขอลง แล้วทิ้งคุณยายไว้เลยนะ ส่วนลูกชายก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยบอกว่าจะไปหาแบบที่อยากได้เดินไปไหนก็ไม่รู้
ใส่ได้ดูดูดูยูทูบดูดูดูนี้แหละ ในในใน
แม่เขาอกสี่สิบสี่
ใส่ได้
ใช้ได้ไหม
ใส่ได้นี่เนี่ย
ได้ใส่ได้อยู่แล้วแต่เขาจะใส่หรือเปล่าดูผ้ามันสบายไหม
แต่ถ้ามาใส่ดี
สบายเนี่ย
อ่าเอาเลยค่ะคุณตาจัดไปเลยค่ะ อ่ะคุณตาแหวง
อ้าว ไปได้อะไรมาครับ
ได้เสื้อมาแล้วเนี่ย
เสื้อใครไหนดูดิ
เสื้อแม่
กลับไปเอาเสื้อเพิ่ม
ไหน ใครเป็นคนซื้อบัตรที่นี่
เราซื้อเราจ่ายให้
พ่อใหญ่แหวงซื้อซื้อใส่ให้เอง
พ่อใหญ่แหวงเลือก
โอ้สวยสวยคุณแม่บอกสวย
อุ้ย ตัวนี้สวยอ่ะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมดูเรียบร้อย
ดูเรียบร้อยนะใส่กับผ้าถุง
ใส่
นี่ใส่กับผ้าถุงมันแบบนี้
เออโอ้
โอ้มันต้องแบบนี้
โอ้
ตาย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 
แล้วเขาชอบไหม
เขาจะไปงานไหนกันล่ะ
เนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ไปทำบุญสลากพัดมา
อันนี้อีกตัวหนึ่งพ่อนี่พ่อเขาซื้อให้แม่
เออ เออ
เนี่ยเอาเอาเอา
สวยจังเลย
ยิ้มแป้นเลย
เอาเอา
เอาใส่ถุงถุง
อุ้ยแล้วใส่เลยเหรอแม่นั่นน่ะ
สวยไหมล่ะ
นั่น
เรา
สวย
น่ะมันไม่สวยตัวนี้ไม่สวย
ใส่เหมาะไหม เฮ้ยสวย พ่อใหญ่แหวง
สวยยังไงอ่ะเหมือนคนแก่
สวยคักเนี่ย
เหมือนคนแก่
ประมาณร้อยปีอ่ะ
จริงๆไม่แก่ใช่ไหม
เอ้ยพ่อใหญ่แหวงเจ้า
เออ
เอาไป
ก็ได้เนาะ
หาว่าตัวนี้ใส่คุณรันจะพอดี
โอ้ยเนี่ย
อ๋อหนูไม่
คุณรัฐไม่ไม่เอา
ที่ผม ที่ผมซื้อให้นี่สวยทุกตัว
ใช่ใช่เอาขึ้นเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไร่บ้าง
ครับ ไปนะคุณแม่นะเชิญให้ให้ลูกชายพาไปนะ
ยินดีค่ะคุณแม่
ได้ได้
ค่ะ เอาล่ะ ชอบไหมแม่
รถอะไรคนไหน
สองร้อยห้าสิบ ชอบไหมคะ
ก็มันกระถูกกว่าเนาะ
ถูก ถูกและดีนะแม่เนาะ อันนี้แล้วก็สวยไหมคะ
สวย
อ๋อ ตาแหวงเลือกให้ค่ะ เป็นไง ฝีมือคุณตา แล้วสีแดงชอบไหมล่ะแม่
ชอบ
แบบเดียวกันเลย
ว่าตัวสีดำน่ะสวยนะ
สีดำ มีแต่สีดำเอาไหมล่ะ
เอาไป
โอ้ยมันพอแล้วสามตัวมันจะ
ไม่รู้จะใส่ตอนไหน
บอสีดำสีดำเอาไปให้
ซื้อมาทั้งหนา เอาขนม
เอาละใส่สีขาวนั่นแหละแม่
ใส่สีสดใสสดใสนะแม่เนาะ
ใส่สีดำเข้างานศพ
สีขาวก็ได้
เออ
โอ้ยเมี่ยงเผ็ดก็ไปสื่อกันในนี่ใส่ใส่สวยๆแต่
เหมือนเพชรนี่แต่ใส่สวยๆเอาแล้วพี่กำภูไปเลือกร้านอื่นไม่มีใช่ไหม
โอ้ก็ใส่มือนี่แหละแต่ว่าเขามีคนงาม
ไม่มีแล้ว
อ๋อมีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวของแกก็หมดนะ
เดิน เดินจนสุดก็ไม่มี
แกก็เชียร์นะแกบอกว่าเอาไปเหอะแล้วใส่ให้หนูดูด้วยว่างั้นนะบอกคุยกับพ่อ
นี่ไปซื้อร้านเดียวกันเนี่ยเหรอ
เนี่ยร้านนี่แหละ
เนี่ยร้านเนี่ยนะ
ใช่แกก็เป็นแฟนช่องของเราด้วยนะ
หลาย
แล้วแกว่าใส่แล้วเดี๋ยวแกจะคอยตามดูในช่องกำภูรัชนี <laughs> เป็นไง น่ารักดี
อ่า
นี่ มาในตลาดเมืองเพชรนะคะก็จะได้ของที่ไม่ไม่แพงมาก นะคะก็ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นบรรยากาศตลาดนะคะ
วัด วัวบัว
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะทำไข่เจียวแหนมนะคะ
ก็
เราใช้แหนมหม
โทรูมาชวนไง
สองห่อ
ไปหาพี่นุอยู่พี่นุไปก่อนแล้ว
ว้า สุดยอดเลยค่ะดูเนื้อแหนมดูเนื้อแหนมนี่ห่อใหญ่ๆใหญ่มาก
แม่
อะไรนะ
ไม่ใช่พันห้านี่เหรอ
ระดับประธาน
ประธานทำบุญห้าร้อย
นี่ <laughs> เออ
ท่านประธาน เออ
อันนั้นจริงๆประธานต้องพันหนึ่งนะพ่อ
เออ
รองประธานห้าร้อยกรรมการร้อยหนึ่ง
เออใช่
<laughs> เออ
โอ้ยผิดแล้ว
เออ
แล้วว่าจะ
ประธาน
ผิดแล้วอันนั้นเป็นรองประธานค่ะ
สงสัยต้องไปทำเพิ่มป่ะ
<laughs> ต้องเพิ่มอีกห้าร้อยพ่อ
เพิ่มทางนี้ก็ได้นะ
<laughs> มาทำทางนี้ก็รับหมดนะ <laughs> อ่าไข่เจียวแหนมเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะเพราะว่าจะได้แหนมสุกนะคะ อ่าค่อยๆคลุกคลิกไปแหนมแหนมจะได้สุกพร้อมกับไข่ เพราะถ้าไฟแรงเนี่ยไข่จะไหม้แหนมไม่สุก
อาบแต่มันหายากอะ
อุ้ยหอมมากเลยค่ะไข่เจียวแหนมอู้เลิศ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 วันนี้ต้องเจริญอาหารแน่นอน เมนูต่อไปตำถั่วจ้า อันนี้ถั่วของเราเองเหรอพี่เพชร
ใช่
อุ
เก็บมากี้ฝักใหญ่มาก
้ย อุ้ยพี่กำภูถั่วไม่ที่พี่ปลูกไว้อ่ะ โอ้ฝักใหญ่จริงแต่ไม่แก่ใช่ไหม
ไม่แก่ไม่แก่
วันนั้นเราเก็บแล้วเขาเขาเขาดุเราแหละ เขาบอกว่าไปเก็บเอาถั่วแก่มาได้ยังไงยำบ่ขาดมาสัน
ไม่แก่เลยเนี่ย
เออแต่มันใหญ่จริงเนาะ
โอ้โหใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อร่อยสุดสามสิบก็ไม่ได้
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะจ๊ะโอ้โห
ภาคภูมิใจ
วันนี้เราซิมกินอาหารปลอดสารกันนะคะถั่วก็ไม่มียา ส่วนน้ำปลาร้าเราก็ไม่ใส่สารกันบูด เราก็กินอาหารปลอดสารกันจ้า
โอ๊ยตำในดอกนะนี่
ตำในดอกแปลว่าอะไรคะ
ไม่มีเครื่องอะไรเลย
เอ้าเราไม่ได้ใส่ มะเขือเทศน้ำ
ไม่มี ไม่มี
มะขามเปียก
ใส่มะขามเปียกไว้อย่างเดียวเนี่ย
โอเคแค่นั้นน่ะน้ำมะขามเปียกกับน้ำปลาร้าพอ มะเขือเทศไม่ต้องหรอก
ไข่เจียวแหนมท่านผู้ชมครับ อืมไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนม
ฝนตกอ่ะพี่มู
ลองชิมอ้าวฝนตกอ่ะ
เออ
หิวข้าวจนไม่รู้ว่าฝนตก อืม
พอดีไหม
แซ่บ แหนมเปรี้ยวกำลังดี พอทำไมไข่เจียวแล้วอร่อยจัง อืม แต่ว่าขอโทษนะฮะ
ทำไม
มีไข่เจียวแล้วก็ต้องนึกถึงไอ้นี่ครับ น้ำพริกเผาแม่ทองนาคครับ นี่ อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำตัว
ตำถั่ว ตำถั่วน้ำปลา
จกปั๊บเลยพญาแบง
ปลาโอ้คือไหวใช่ปะ
แนวมากตัวนั้น
ไหวคักเนาะอันนี้ น้ำพริกเผากับไข่เจียว
เอาปลาบ่เอาบ่
ขอหมดเลยแล้วกันนะคนเดียว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันมันเหลือไม่เยอะแล้วไง
โอ้โห
ผมซัดคนเดียวแล้วเนี่ย
เรื่องคือแบบนั้นเนี่ย
น่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
อร่อยแล้วพ่อ
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกไหมเอาเอา
กินพอแล้วกินคำหนึ่งแล้ว
เอากินคำเดียวแซ่บก็กินเยอะๆติตา
มันหมดเข้าแล้วอ่ะ
ฮะ
เข้าหมดแล้ว
มาคนเดียวที่พอดอกแม่
ข้าวหมดแล้ว
อืม
อืม
ที่ได้เขาเอามา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เดินพอดอกแอ
อร่อยจังคุณรัชนี
หิวป่ะเนี่ย
แนะนำเลยนะ
หิวป่ะเนี่ย
เห็นที่แอดีๆนะ
อืมไข่เจียวน้ำพริกเผา อือหือ
หิวเหรอ
คุณจะเอาไหมผมจะได้เหลือไว้ให้หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินตำถั่วได้กินไปเถอะของดีมีน้อย
อือหือ อือหือ
มันเป็นหิวบ่น้อดิ
โอ้โห
ฮะ
แซ่บหรือพี่น้อง อือหือ
เอาไปอีกไข่เจียวตักไปเยอะๆ
เดี๋ยวไข่เจียวกับแจ่วบอง กับแจ่วบองก็เข้ากัน
เขาเขาเจียวไข่ใส่แหนมได้ดีมากเลยนะเพราะว่าแหนมสุกพอดีเลยเห็นไหม
อืม เออ อันนี้แจ่วบองครับพี่น้อง กินกับแจ่วบองครับ นี่ นี่
อ๋อ
ยิ่งเข้ากันนะเนี่ย
เขาอ่อนยื้อยังไงอ่อนกระดอก
ไข่เจียวแจ่วบอง
อะไรกันคะสองตายาย
พอแล้วพอแล้ว
แบ่งปันสมบัติอะไรกันคะคุณแม่
ขวดออกจากแอบ
พอ
อ๋อแกะ
มันแห้ง
เดี๋ยวเขาเขากินก้อนให้เขากิน
เอาข้าวออก
เดี๋ยวขวดออกจากแอบก่อน
ก้อน ให้คนกินก้อน เอาเรานี่ใจย่ำไหนกับบ่ได้เลย
เนี่ยมันแห้งแล้ว ได้อย่างกัน
เป็นยังกันเนาะ ความเห็นไม่ตรงกันค่ะ
ให้เพิ่นกินก้อนยังวะ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเอาพ่อไปเถอะเอาไปเลย
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน